วมกันเป็นหนึ่ง ไม่ว่าเข้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะเจอทั้งหมดเลยที่ในบูรณาการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ข้าวผักผลไม้นะคะทุกอย่างที่เป็นของกระทรวงเกษตรจะอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ในสมาชิกของซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เป็นการช่วยเหลือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำและสิ่งที่สำคัญก็คือเราอยากจะลดละเลิกสารเคมีจะต้องเป็นจุดเด่นของซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเราเข้ามาที่นี่เราจะมีความสะอาดทุกอย่างมอบให้กับสมาชิกกับพี่น้องประชาชนต่อไปไม่ว่าท่านจะไปอยู่จังหวัดไหนนะคะเราจะทำ เหมือนกับ คิว อาร์ Code ว่าท่านไปจังหวัดไหนท่านจะสามารถเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหาซื้อได้ในจังหวัดนั้นๆได้เลยนะคะและระบบของการเครือข่ายใครไม่ทราบว่าประเทศไทยมีข้าวดีๆอยู่ที่ไหนเราเข้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์เนี่ยจะรู้ทันทีเลยว่าข้าวเหนือมาใต้ใต้มาเหนืออย่างที่เห็นค่ะของสุรินทร์ก็มาถึงพังงาแล้วใช่ไหมคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการกระจายข้าวของเราเนี่ยอาจจะน้อยแต่ตอนนี้พอเข้าสู่ในระบบของซูเปอร์มาร์เก็ตสมาชิกทุกคนก็ทำให้ทราบดีว่าจังหวัดใดมีของที่ดีๆในจังหวัดนั้นก็จะมารวมอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ต้องบอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราสนับสนุนซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในอีกหลายๆ